สวัสดีครับทุกคนใน EP ที่ 4 นี้ผมจะพาทุกคนไปแกะวิธีการเล่นของเหล่า Pro Player ไปชมกันเลยครับ ผมขอเริ่มด้วย 23 Savage นะครับ
Okay.
carry เบอร์ 1 ของไทย 23 แกล้งถอยเพื่อแอบรอให้ไลออนจ่าย skill stun แล้วค่อยกระโดดเข้าไปใหม่ครับ เพราะไลออนเสีย skill stun แล้วก็จะไม่มี skill หยุด PA PA ก็จะสามารถกระโดดไปทำ damage ได้ รอเข้าบวกพร้อม skill ปัก ตอนแรก 23 ใช้เป็น Power Trade สีเขียวถูกไหมครับ จะให้ใน AGI 10 ก็คือจะช่วยในการเร่ง Attack Speed ในการฟาร์ม
Okay.
แต่ทีนี้พอ 23 เห็นว่ามีเบนกับยูซ่ากำลังมา gank 23 อันดับแรกคือรีบเปลี่ยนเป็น Power Trade สีส้มเลยครับ เพื่อที่จะได้ HP เพิ่มมาอีก 200 ก็คือเราจะได้ในส่วนของ Strength บวก 10 Strength บวก 10 เนี่ยจะให้HP เท่ากับ 200 ครับ เห็นไหมครับ พอเปลี่ยนมาแล้วจากHP ตอนแรก 900 ก็จะกลายมาเป็น 1,100 ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดครับ
Okay.
พอบวกเสร็จแล้วเราสามารถใช้ skill Dagger ช่วย spam ให้ team fight ได้ เพราะฝั่งได้ครับเสีย skill ไปหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีตัวล้วงใส่เราแล้ว เราสามารถยืนแอบตามมุมป่า
Okay.
แล้วก็ skill 1เพื่อช่วย team fight ได้เป็นการ slow หลักๆเลยคือ fight เนี้ย 23 Savage นะครับ คอย spam skill 1ช่วยเพราะยังโดดเข้าไปมั่วไม่ได้ แต่พอเห็นอีกฝั่งนะครับ จ่าย skill หมดแล้ว ในที่นี้ก็คือจ่าย skill ใส่ไลแคนนะครับ เสีย skill เน็กใส่ไลแคนบิลมาเตอร์เสีย skill ใส่ไลแคนและตรงนี้เรามี vision ที่ดีครับ มีโอมิไนท์มี skill support อย่าง Heavy Gaze แล้วก็ skill heal ของโอมิไนท์ skill 1เนี่ยช่วยอีก ก็เราสามารถยืน
Okay.
fight ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ 23 Savage คิดก็คือจะต้องตัดไลออนก่อน เพราะไลออนเป็นตัวที่บางที่สุด แต่การจะโดดเข้าไปแบบมั่วซั่วก็ไม่ได้ เพราะไลออนมี skill หยุดเยอะ ไม่ว่าจะเป็น stun Hex เลยรอเข้าพร้อมจังหวะที่ปักจะเข้าไป
Okay.
silence ครับ เพื่อฆ่าไลออนก่อน พอเก็บไลออนเก็บเบนไปได้ก่อน2 support ที่ฆ่าได้ง่ายๆ มีโป้ที่ไม่มีมังกี้ไม่มีปิด passive PA ก็ไม่สามารถทำ damage ใส่ 23 ได้นะครับ
Okay.
พอแว่23 มีเบอร์ แล้วก็ยังมีโอมิไนท์มาช่วย support อีก fight นี้ก็เลยสามารถเก็บไปได้หมดครับ ใน fight นี้เห็นเบนอยู่ใน vision ของเรานะครับ ก็ ping บอกเพื่อนร่วมทีมก่อนว่าเก็บเบนก่อน ถ้าเราเก็บเบนไปได้ก่อนเนี่ย ที่เหลือมันจะกลายเป็น4-5 ก็จะทำให้เรา fight ได้ง่ายขึ้น และอีกอย่าง support เป็นตัวที่ฆ่าง่ายที่สุดครับ แรกที่ฆ่าเบนเสร็จแล้วก็จะเห็นมีโป้ที่กำลังเดินเข้ามา ซึ่ง 23 เนี่ยอ่านออกทันทีว่าเดี๋ยวมีโป้ครับจะต้องกระโดดเข้ามาทำ damage ใส่ 23 Savage แต่ทีนี้ไอตัวของ
Okay.
PA ครับมันมี skill ที่ชื่อว่า Phantom Strike มันสามารถโดดใส่ฮีโร่ศัตรูก็ได้ หรือโดดใส่เพื่อนร่วมทีมก็ได้ เราเลยสามารถล่อ skill ของมีโป้ได้ ถ้ามีโป้กระโดดเข้ามา และเรากระโดดหนีออก นั่นหมายความว่ามีโป้จะเสีย skill ทำ damage ในจังหวะแรก
Okay.
เพื่อน4คนที่เหลือก็จะเล่นง่ายขึ้นด้วยครับ ลองดูกันครับ มีโป้กระโดดเข้ามา 23 Savage กระโดดหนีออก รอจังหวะที่ Enrage ใกล้จะหมดครับ กระโดดเข้าไปทำ damage พร้อมกับเปิด Black King Bar พอตอน HP ใกล้จะหมดกำลังจะตาย skill Phantom Strike กลับเข้ามา กระโดดหนีครับ
Okay.
ระหว่างนี้กระโดดหนีนี่คือก็ยังไม่ได้ warp กลับบ้านยังไม่ได้ไปไหนนะครับ เพราะเรายังมี skill อย่างเดงเกอร์ที่ช่วยปา slow และทำ damage ได้ อีกอย่างใน fight นะครับ ถ้ามองจากด้านบนจะเห็นเลยว่าตอนนี้ยูซ่าตายไปแล้วเบนตายไปแล้ว ทีมเรายังเหลืออยู่ครบครับ skill Phantom มาแล้วสามารถกระโดดเข้าไปใหม่ได้ กรณีที่เราจะกระโดดเข้าไปได้ เราจะต้องรอมีโป้จ่าย skill ให้ครบหมดก่อน เพราะ
Okay.
HP ที่เหลืออยู่ประมาณ 700-800 เนี่ย ถ้ากระโดดเข้าไปโดยที่มี Black King Bar ครับ เจอมีโป้ใช้ skill 4 ตัวเนี่ย ก็สามารถตายได้เหมือนกัน แต่ถ้ามีโป้ skill หมดไปแล้ว เราก็สามารถกระโดดเข้าไปทำ damage ได้ มีโป้ก็น่าจะตายก่อนครับ รู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดูจังหวะนี้กันช้าๆครับ โยปาร์ตรู้ว่าทิมเบอร์ซอจะใช้ skill ของ Timber Chain โยปาร์ตก็มี Sleight of Fist ไว้หลบครับ แต่การที่เราจะหลบได้เราจะต้องรู้ว่าเขาจะใช้ skill มาจังหวะไหน มันก็เป็น skill play ที่เพิ่มโอกาสรอด แล้วก็ลด damage ที่จะโดนให้กับเราได้ มาดู game sense ของยาโตโร่กันบ้างนะครับ
Okay.
แป๊บเดียวที่เสียงมังกี้กระโดดลงมาจะตัด creep ยาโตโร่ใช้ skill Gust เพื่อตัดมังกี้ไม่ให้ skill กลับขึ้นไป และก็ kill ครับ มาดูตาวิเศษของยาโตโร่กันนะครับ
Okay.
ดูกันอีกรอบแบบช้าๆนะครับ ยาโตโร่เห็น Keeper เดินผ่าน รู้เลยทันทีว่า Keeper จะต้องใช้ skill Illuminate พุ่งเข้ามา เพื่อ last creep แล้วก็ทำ damage ใส่ยาโตโร่เพราะยาโตโร่ HP เหลือแค่ 120 ถ้าโดน skill 1 เต็มๆ ก็สามารถตายได้ครับ แต่ยาโตโร่ไม่ได้หวั่นเกรงกลัวสิ่งใดเลยเพราะว่ารู้ตัวเองว่ามี
Okay.
Waveform ก็เลยเตรียมที่จะใช้ Waveform เพื่อหลบ Illuminate พร้อมกับฟาร์ม creep ทำให้ฟาร์มไวขึ้นด้วยครับ เพราะถ้าหาก Morphling เดินหลบหรือทำการ re-strength อาจจะทำให้ไม่สามารถ last creep ป่าตัวเมื่อกี้ได้ครับ ระหว่างที่ re-strength หมดแล้ว HP หมดแล้วก็เดินถอยมา แต่พอเดินถอยมายาโตโร่สังเกตว่า Doom ใกล้หมดเวลาแล้วครับ และเรายังมี Stick Charge อยู่ เลยเดินเข้ามาเพื่อก๊อปคิวของ Ember เพราะ Morphling ที่ re-strength จนสุดแล้ว AGI เป็นศูนย์จะไม่สามารถทำ damage ได้ หรือเรียกง่ายๆว่า damage ไม่เหลือแล้วนั่นเอง แต่ยังสามารถใช้ ulti เพื่อก๊อปฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามมาทำ damage ได้อย่าง Ember ครับ จังหวะนี้ Cyberlight ใช้ Fog ที่เป็น night vision ตอนกลางคืนแอบยืนอยู่หลังต้นไม้ช่วยเพื่อล่นระยะให้เข้าถึงศัตรูได้ง่ายขึ้นครับ สามารถกาง arena โดยระยะใกล้ขึ้นได้ พอกาง arena เสร็จนะครับ กด Fortify ของ Tower เพื่อช่วยทำ damage เพราะเวลาที่เรากด Fortify ของ Tower ป้อม tier 2อะครับ Tower จะตีเป็น AOE ก็จะสามารถช่วยทำ damage เพิ่มเติมได้
Radiant's top tower is under attack.
Make Play by Refresher ครับ เปิด Spear มาที่ Snapfire แล้วก็กด BKB พอหลังจากกด BKB เสร็จนะครับ เดินมากด Arena หน้าป้อม tier 3 พอกด Arena เสร็จนะครับ ตัวมาจะยังไม่รีบกด Refresher ครับ แต่รอในส่วนของ Spear of Mars เนี่ย ให้ cooldown กลับมาเสร็จก่อน เพื่อที่จะสามารถใช้ Spear ได้ 2 รอบ ถ้าตอนนี้มากด Refresher แล้วกด Arena อีกรอบ ก็จะใช้ Spear ได้แค่รอบเดียวครับ cooldown Spear มาปุ๊บ ปา Spear กด Refresher กด Black King Bar ได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็กด Arena ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ปา Spear ได้อีกรอบครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมุมมองในการเล่นของเรา Pro Player ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจาก Dota 2 แบบนี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ